ปราบร้ายคุณหนูเจ้าพยศ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามมิให้คัดลอก ดัดแปลง แก้ไข ส่วนหนึ่งส่วนใดโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่สิบสอง นาฬิกาที่หัวเตียงบอกเวลาเกือบสี่ทุ่มแล้ว แต่ทั้งมนตราและปิยภัทรก็ยังไม่กลับมาสักที มินตราใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หล่อนเดินวนเป็นหนูติดจั่น ในหัวคิดไปร้อยแปด ภาพในวันนั้นย้อนเข้ามาในสมอง ฉายวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพที่มนตราจู่โจมปิยภัทร ทั้งสองจูบกันดูดดื่มในโรงจอดรถมินตราไม่อาจทนเห็นภาพนั้นได้ หล่อนวิ่งหนีขึ้นมาบนห้อง ปิดประตู ร้องไห้อยู่เป็นวัน แล้วก็เพิ่งมาสังเกตหัวใจตนเอง ว่าร้าวรานเพียงใดที่เห็นปิยภัทรอยู่กับผู้หญิงคนอื่น หล่อนแพ้ราบคาบ แพ้ใจตัวเอง แพ้ปิยภัทรที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามา สู่กลางใจได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ คงเป็นตั้งแต่ที่ต้องหลอกลวงปิยภัทรและได้รู้จักตัวตนของหญิงสาวจริงๆ ว่าที่แท้เป็นคนเช่นไร ปิยภัทรเป็นคนขี้เล่น ใจดี อยู่ด้วยแล้วหล่อนรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด ปิยภัทรจะคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องที่หล่อนคิดหรือคาดว่าจะทำ ไม่มีการท้วงติง แต่แค่เตือนให้ระวัง หากผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง ก็ให้ถือเป็นประสบการณ์ หล่อนมีความคิดและโตขึ้นได้เพราะปิยภัทรและถ้าหากคืนนั้น หล่อนไม่บังเอิญได้ยินสิ่งที่บิดาคุยกับเกษรา เรื่องก็คงไม่ยืดเยื้อขนาดนี้ หากถามว่ายามนั้นโกรธมากแค่ไหน แค้นเท่าไหร่ ก็คงมาก ถึงได้ทำในสิ่งที่สกปรกชั่วช้าลงไป พอมายืนคิดในวันนี้ สมบัติพวกนั้นล้วนเป็นของนอกกาย ถึงบิดาแบ่งทรัพย์สมบัติให้ปิยภัทรกับเกษราไป แต่ส่วนของหล่อนก็ยังอยู่และหล่อนเชื่อว่ามันคงมากกว่าสองแม่ลูกไม่รู้กี่เท่า มินตรารู้แล้วว่าการกระทำของตนเองช่างโง่เขลานัก อยากย้อนกลับไปแก้ไขในทุกๆอย่าง แต่ก็คงไม่ทัน สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือหล่อนจะไม่ยอมเสียปิยภัทรไป มินตราสะดุ้งตื่นเมื่อไฟจากรถหรูสาดเข้ามาในห้อง หญิงสาวปรือตามองนาฬิกาเป็นอย่างแรก ตีหนึ่งมินตราแทบกรีด หล่อนแค่ต้องการพักสายตา แต่นี่เผลอหลับไปเกือบสองชั่วโมง และปิยภัทรกับมนตราเพิ่งกลับมาที่บ้าน หญิงสาวคว้าเสื้อคลุมซีทรูมาคลุมกาย แล้ววิ่งออกจากห้อง มนตราลอบยิ้ม เมื่อเห็นว่าโถงรับแขก มีคุณหนูคนสวยยืนกอดอกหน้างองุ้ม ทำไมเพิ่งกลับคะ แล้วทำไมยังไม่นอนอีกล่ะ มนตราไม่ตอบแต่กลับเล่นลิ้นถามกลับมินตราชักสีหน้า มินถามก่อนนะคะ มนตราไม่สนใจหล่อนเดินหลีกขึ้นบันไดไปฝั่งห้องของตนมินตราสอดตัวเข้ามาในห้องและปิดประตู อะไรกันมิ้นนี่ดึกแล้วนะพี่เหนื่อยแล้วก็เพลียมากด้วย เพลีย มนตราสะบัดผมแซงซับเหงื่อใครที่ต้นคอแต่มันทำให้มินตราตาโตหล่อนปรีเข้าดึงแขนพี่สาว ว้ายยายมิ้นอะไรเนี่ย นั่นรอยอะไร มินตราจ้องเขม็งมองรอยแดงเป็นจ้ำที่คอ อุ๊ย มนตราทำเขินจับผมมาปิดที่คอ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรได้ไงก็เห็นว่าเป็นรอยแดงชัดๆก็แค่ แมลงกัดนะ มนตราว่าแต่ยิ้มตาเชื่อม แมงตัวใหญ่ๆซุกซนเจ้าเล่ห์ มนตราทำเขินยืนตัวปิดกรอกตาไปมา นี่พี่มด มีอะไรกับพี่พัดเหรอ ด้วยนิสัยของมินตราไม่ใช่คนที่เก็บความสงสัยไว้ได้หล่อนโพล่งถามไปตรงๆ ใช่ไหม ตอบมาสิ มนตราอยากหัวเราะกับความใจร้อนของน้องสาวซะจริงแต่หล่อนก็ทำนิ่งและเอ่ยปาก มันเรื่องของพี่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของพี่มดคนเดียว มนตราขมวดคิ้ว ถ้าพี่มีความสัมพันธ์กับพัดแล้วเธอมาเกี่ยวอะไรด้วย เพราะพี่มดกำลังใช้ผัวคนเดียวกันกับน้องสาว มินตราโพล่งทั้งน้ำตา เธอพูดบ้าอะไรของเธอน่ะ มนตรายังสนุกกับละครฉากที่เล่นหลอกให้เด็กร้องไห้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ มินเป็นของพี่พัดมาก่อนพี่มดมาทีหลัง มนตราขมวดคิ้วเชิดหน้าสูง มาก่อนแต่เป็นของเก่าที่ถูกพัดโละแล้วนะเหรอ พี่มด มินตราแทบไม่เชื่อหูว่าพี่สาวจะพูดเช่นนี้ เธอไปถามพัดเองเถอะว่าจะเอายังไงแต่พี่ก็อยู่ของพี่ดีๆนะพัดเขาเข้ามาหาพี่เองแต่จริงๆเธอเองก็เคยบอกไม่ใช่เหรอว่าพี่รักพัด มันก็คงจะจริงแหละเพราะคืนนี้มันเสด็จสะเดาจนพี่ไม่อยากปล่อยพัดไปเลย มนตราสะบัดผมแล้วผละห่างไม่สนใจน้องสาวที่กำลังยืนอึ้งตัวสั่นงกงกไม่รู้เพราะโกรธหรือเสียใจ มินไม่ยอม แล้วน้องสาวก็แผดเสียงลั่น แล้วเธอจะทำยังไงจะตบพี่เหรอ มนตรายื่นหน้าไปถามมินตรากำมือแน่น พี่พัดรักมิน เหรอ มนตราลอยหน้าลอยตากอดอกมองคนที่เต้นเร่าๆแล้วยิ่งสนุกยายคุณหนูสุดเลิศแสนเชิดและเย่อหยิ่งไม่เคยออกอาการเช่นนี้มาก่อนน้องสาวคนสวยดูไม่เป็นตัวเองเลยสักนิด พัดเคยบอกเธอหรือว่ารักเธอน่ะ มีแต่เธอหรือเปล่าที่รักพัดข้างเดียว แล้วที่พัดจับเธอไปที่เกาะก็คงเพราะจะให้เธอบำรุงบำเรอชั่วครู่ชั่วคราวหรือเปล่า ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างตกใจกับสิ่งที่มนตรากำลังเอ่ย คนที่เขาไม่รักกันก็คงไม่พูดเรื่องนี้ให้ฟังจริงไหม มินตราน้ำตาล้นเอ่อจนไหลลงอาบแก้มหล่อนปาดน้ำตาลวกๆแล้ววิ่งออกไปจากห้องแต่ปิยพัฒน์กลับยืนอยู่ตรงประตูพอดีมินตราโกรธจัดพุ่งเข้าใส่และทุบปิยพัฒน์ไม่ยั้งหล่อนกรีดเสียงหลง ทำไมทำอย่างนี้ ฉันแพ้แล้วพอใจหรือยังสารเลวคนชั่ว ปิยพัฒน์ตั้งรับไม่ทันหญิงสาวล้มก้นจ้ำเบ้าแต่คนที่แรงมายังไม่หยุดมินตรารัวทั้งมือทั้งแขนเล่นเอาจุกใบหน้าสวยเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตามนตราตกใจแต่ยังพอมีสติรีบวิ่งไปดึงร่างเล็กเข้าห้องเพราะเกรงว่าบิดาจะตื่น คุณท่านอยู่กับแม่ค่ะไม่ต้องห่วง มนตราถอนใจดึงมือปิยพัฒน์เข้าห้องอีกคนแล้วปิดประตูลงกลอนอย่างดีในห้องเก็บเสียงพอสมควร มินตรานั่งกอดเขาร้องไห้อยู่ปลายเตียงมนตรามองน้องสาวแล้วรู้สึกผิด ยายมิ้น มือบางแตะที่ไหล่สันเทาแต่มินตราปัดออกปิดหน้าร้องไห้เป็นเผาเต่า พวกพี่สองคนรู้เห็นเป็นใจกันหลอกมิ้นทำไมทำร้ายมิ้นทำไม พอใจแล้วใช่ไหม มินตรายังคงโวยวาย ทำให้มิ้นเจ็บพอใจแล้วหรือยัง ยังหรอก มินตราหยุดร้องหล่อนแงนหน้ามองคนพูดปิยพัฒน์มีรอยยิ้มที่มุมปากไม่ใช่แสยะยิ้มแต่เป็นยิ้มละมุนยิ้มเอ็นดูแบบที่เคยส่งมาให้บ่อยครั้งยามที่หล่อนกับหญิงสาวอยู่ในสถานะแฟน แล้วทีตอนมิ้นทำให้พี่เจ็บล่ะ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ปิยพัฒน์ยอบตัวลงนั่งข้างมินตรา มิ้นพอใจหรือยังที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้ที่เกือบฆ่าพี่ทั้งเป็น มือเรียวลูบศีรษะมินตราเบาๆพี่ทำอะไรผิดขนาดนั้นเหรอมิ้นถึงต้องจ้างคนมาทำร้าย มิ้นเกลียดพี่ขนาดนั้นเชียวเหรอ น้ำเสียงและดวงตานั้นแสดงความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก วันนั้นพี่อาจไม่รอดมาจนถึงวันนี้ มิ้นอยากให้พี่ตายจริงๆเหรอ ไม่ มินตราร้องเสียงหลงโผล่เข้ากอดปิยพัฒน์ร้องไห้หนักขึ้น ไม่ ไม่มินไม่ได้ตั้งใจ มินไม่ได้อยากให้พี่พัฒน์ตาย มินขอโทษมินผิดไปแล้วยกโทษให้มินนะคะ ปิยพัฒน์ลูบผมนุ่มแผ่วเบาจรดปลายจมูกลงกลางกระหม่อมกอดกระชับร่างบางสู่อกปลอบประโลมคนเสียขวัญด้วยไอรักที่มีมินตรายังสะอื้นแต่เบาลงมาก พี่อาจจะเจ็บอาจจะแค้นมิ้นแต่พี่ก็ทำโทษมิ้นไปแล้วที่เกาะครามฟ้า พี่ว่าโทษสำหรับคุณหนูเจ้าพยศแค่นั้นก็มากพอแล้วตอนนี้พี่ไม่โกรธมิ้นแล้วล่ะ มินตราเงยหน้าขึ้นยิ้มกว้างดวงตากับแก้มยังเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาปิยพัฒน์เกลี่ยมันออกและปัดปอยผมน่ารำคาญที่บังใบหน้าสวย แล้วมินล่ะ ยังโกรธพี่อยู่ไหม มินตราส่ายหน้า ไม่ค่ะมินไม่โกรธพี่พัดแล้ว มินมันงี่เง่าเองที่ทำอะไรเร็วๆไปแบบนั้น หล่อนสะอื้นอีกรอบปิยพัฒน์กระชับกอดเฮกล่อมอยู่สักพักหล่อนก็ดีขึ้นแต่แล้วคิ้วสวยก็กลับขมวดชิด แล้วเรื่องพี่พัดกับพี่มดล่ะ พวกพี่สองคน แววตาที่ยังปริ่มไปด้วยน้ำตาดูเคืองแค้นมนตราหัวเราะขยี้ผมน้องสาว บ้าบอก็แค่ละครที่พี่เล่นให้เธอดูเท่านั้นแหละ ละคร เก่งใช่ไหมล่ะ มนตราหัวเราะและอธิบายทุกอย่างให้กระจ่างมินตราหน้าคว่ำเมื่อรู้ความจริง ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้เธอก็ไม่รู้ใจตัวเองสักทีเอาล่ะเคลียร์กันได้แล้วก็กลับห้องกันไปไปพี่ง่วงเต็มที มนตราไล่ทั้งปากและมือปิยพัฒน์จึงดึงตัวมินตราให้ลุกขึ้น มินตรายังสับสนมึนงงไม่คลายรู้ตัวอีกทีหล่อนก็มายืนอยู่ในห้องตนเองพร้อมกับคนตัวสูงที่ประชิดเข้าใกล้ อืม ถูกขโมยจูบเข้าให้สติถึง หล่อนบอกทั้งรอยยิ้ม มินขอโทษสำหรับทุกๆอย่างที่ผ่านมานะคะ พี่ไม่โกรธมินแล้วค่ะ ปิยพัฒน์จุ่มพิษลงยังหน้าผากสวยมินตรายิ้มกว้างขึ้น มินจะเป็นเด็กดีของพี่พัฒน์ คนฟังหัวเราะเพราะคนพูดช่างอ้อนเหลือเกินอดใจไม่ไหวจึงโน้มตัวเข้าหาและมอบจุ่มพิษที่ทั้งอ่อนโยนปนหวานแถมเร่าร้อนให้ ไม่นานเด็กดีก็ถูกลอกคราบเสียจนตัวเปล่าเล่าเปลือยปิยพัฒน์พลิกมินตราให้อยู่บนตัวของหญิงสาว สึกถูกดึงเข้ามาใกล้แล้วไออุ่นบนเปลือกตานั้นเหมือนกล่อมให้หล่อนหลับฝันดี มนตราขมวดคิ้วมองน้องน้อยของตนที่ตอนนี้ใส่เสื้อปิดผิวกายซะจนเกือบมิด หนาวเหรอลูก คุณไมตรีถามเพราะอากาศเริ่มเปลี่ยนมินตราพยักหน้ามนตรามองแล้วหัวเราะเบาๆแต่ไมตรีได้ยิน หัวเราะอะไรใหญ่มด มดแค่คิดอะไรตลกๆขึ้นมาได้ค่ะ ไมตรีพยักหน้าแล้วอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ ใส่เสื้อมิดชิดขนาดนี้ผิดวิสัยเธอจริงๆนะมิ้น มนตราเริ่มแหย่ มินตราแยกเขี้ยวใส่พี่สาว พยายามซ่อนสีหน้า กลัวบิดาจะรับรู้ แต่จริงๆใส่แบบนี้ก็น่ารักดี อะไรที่มีปิดบ้างก็ดี ไม่ใช่โชว์ไปทั่ว มนตราสอนแล้วเริ่มตักโจ๊กเข้าปาก ถ้าให้ใส่ปิดถึงคอแบบพี่มดก็ไม่มีสามีกันพอดี ใหญ่มิน ไมตรีปราม แต่มินตราหัวเราะ หัวเราะไปเถอะ เดี๋ยวถ้าร้องไห้ขี้มูกโป่งมา อย่าวิ่งมาหาพี่ให้ปลอบแล้วกัน มินตราเชิดหน้ายิ้มยิ้ม ถ้าร้องไห้จริง มิ้นคงไม่วิ่งไปหาพี่มดหรอกค่ะ อย่า มนตราสะบัดหน้ายิ้มใส่น้องสาว ไมตรีลดหนังสือพิมพ์ลง มองบุตรสาวทั้งสองที่สนทนาด้วยหัวข้อที่เขาไม่ค่อยเข้าใจนัก วันนี้ไมตรีออกจะแปลกใจที่ลูกสาวคนเล็กออกมาส่งตนไปทำงาน ลูกน้อยที่โตเป็นสาว กระโดดเข้ามากอดและหอมคนเป็นพ่อ แม้ตกใจกับปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไป แต่ก็ดีใจไม่น้อย ไมตรีโยกศีรษะบุตรสาว แล้วเอ่ยลา ก่อนที่รถอีกคันจะเทียบที่หน้าประตู เป็นรถของมนตราที่ตอนนี้คนขับเป็นปิยพัฒน์ มินตรายิ้มหวานให้สารถีหน้าคมสวย มนตราเดินเข้าไปกระแทกไหล่ หมั่นไส้ อะไรอ่ะพี่มด นิสัยไม่ดี เมื่อคืนยังไม่พอหรือไง พัดออกจากห้องเธอก็เกือบเช้า อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ แล้วที่ใส่เสื้อคอปิดขนาดนี้ ก็เพราะคงจะรื้อฟื้นกันทั้งคืนละสิ พี่มด มินตราอายม้วน หน้าแดงลามไปถึงหู ไม่ต้องมาทำเขินเลย เชอะไปทำงานดีกว่า เบื่อคนมีความรักจริงๆ เหม็น มนตราหัวเราะแล้วก้าวเข้าไปในรถ มินตราโบกมือให้ แต่ไม่ใช่กับพี่สาว ทว่าเป็นสารถีคนสวยที่ส่งยิ้มหวานมาให้ พอๆเลย เดี๋ยวฉันก็ไปทำงานสายกันพอดี มนตราโพล่งขึ้นเสียงดัง มินตราหน้าจ๋อยแต่ก็หัวเราะ สารถีผู้ตกที่นั่งลำบาก จึงรีบออกรถเพราะเกรงว่าคนที่เบาะหลังจะโกรธ พี่ล้อเล่นนะพัด อย่าซีเรียส มนตราบอกเมื่อรถขับพ้นประตูบ้าน ปิยพัฒน์ยิ้มเข้าใจ เดี๋ยววันนี้เข้าประชุมกับพี่ด้วยนะ ศึกษางานไว้ อีกไม่นานก็ต้องมาศาลต่อ ค่ะ คุณมด เลิกเรียกคุณเหอะ ฟังดูห่างเหิน ฉันเนี่ยพี่เมียเธอนะ ปิยพัฒน์หัวเราะ ค่ะ พี่มด ดีมาก ชยานันท์มองเจ้านายสาวที่เดินมาพร้อมกับคนตัวสูงพอๆกับตนเอง หญิงสาวเคยเห็นหน้าปิยภัทรมาหลายครั้ง แต่ก็จากระยะไกล ชยานันท์อยู่ในตำแหน่งเลขานุการของมนตรามาเกือบห้าปีแล้ว รับรู้เรื่องทุกอย่างของเจ้านายสาวอย่างดี และรู้ว่าผู้หญิงตัวสูงคนนั้นคือคนที่อยู่ในใจของมนตรา ให้ตายสิ หล่อนรู้สึกร้อนไปทั่วกาย แค่เพียงเห็นว่ามนตราแตะต้องปิยภัทรราวกับทั้งสองพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิม ซัน ออกไปข้างนอกก่อนสิ ฉันขอคุยกับพัดตามลำพัง ชยานันท์ขมวดคิ้ว แต่ก็โค้งให้ แล้วเดินออกจากห้อง ปิยภัทรขมวดคิ้ว เลขาพี่มดไม่พอใจอะไรพัดหรือเปล่าคะ มนตราละสายตาจากมือถือ แล้วมองไปที่ประตู เจ้ามนุษย์น้ำแข็งนั่นเหรอจะไม่พอใจใคร ไม่มีหรอก แต่เมื่อกี้พัดว่าเขามองพัดแปลกๆ เหมือนว่า ปิยภัทรหยุดปากแล้วมองมนตรา ว่าอะไรจ๊ะ หึงพี่มด หึ คราวนี้มนตราตาโต นิ่งงันไปชั่วขณะ ก่อนหัวเราะเสียงดัง บ้า ซันไม่มีทางคิดแบบนั้นกับพี่หรอก อยู่ด้วยกันมานานรู้ไส้รู้พุงกันหมด แต่พัดว่าต้องใช่แน่ๆ อาการแบบนี้เหมือนตอนมิ้นหึงพัดไม่มีผิด ถึงคุณซันจะไม่พูด แต่พัดเห็นสายตานะคะ ยังไงพี่มดก็ลองสำรวจรอบๆตัวเองหน่อยดีไหม ว่าใครหมายตัวปองใจอยู่หรือเปล่า มนตราขมวดคิ้ว แล้วมองไปทางประตูอีกครั้ง เหรอ ให้ช่วยไหมคะ มนตราหัวเราะหึ่ๆ เจ้าแผนการจริงๆนะเธอน่ะ พอๆกับยีมิ้นเลย แต่เรื่องนี้พี่จัดการเอง เธอน่ะ ดูแฟ้มงานอันนี้ไปพลางๆนะ วันนี้ต้องใช้เจ้านี่ ได้ค่ะ มนตรามองแฟ้มเอกสารที่ผ่านการตรวจสอบ จากเลขานุการสาวผิวขาวซีด ที่หล่อนเรียกว่ามนุษย์น้ำแข็ง ชยานันท์สมัครเป็นเลขานุการโดยตรง จากประกาศหางานผ่านเว็บไซต์เมื่อห้าปีก่อน หญิงสาวถูกใจทั้งโปรไฟล์ที่ยื่น และตอนสัมภาษณ์ เมื่อได้ร่วมงานกันก็พบว่าภายใต้ท่าทางนิ่งๆเช่นนั้น มีความเด็ดขาดอยู่มาก ชยานันท์รอบคอบและทำงานเก่งไปทุกด้าน ในช่วงสองปีหลัง มนตราจึงให้ชยานันท์ดูแลชีวิตส่วนตัวของตนเองเพิ่มขึ้น โดยให้ค่าตอบแทนที่มากขึ้น ชยานันท์รู้เรื่องมนตราทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งว่าหล่อนชอบปิยภัทร แต่ที่ไม่รู้คือปิยภัทรคืนดีกับมินตราแล้ว ถ้าอยากรู้อย่างที่ปิยภัทรบอกนั้นจริงหรือไม่ ก็ต้องพิสูจน์ให้รู้ หลังจากผ่านการประชุมที่ยาวนานมากสำหรับปิยภัทร เพราะมันกินเวลาไปเกือบห้าชั่วโมง ถึงจะมีเบรกแต่ก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นเลย ปิยภัทรทิ้งกายลงนั่งกับโซฟาหลุยส์ในห้องทำงานของมนตราอย่างหมดแรง มึนหัวมากเลยค่ะพี่มด ปิยภัทรเหล่มองคนตัวสูงที่ยืนผิวซีดขาวอยู่ที่มุมห้อง พลางขยับเข้าใกล้มนตราแล้วซบลงที่ตัก โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย ขอพักก่อนไม่ได้หรอคะ พัดเหนื่อยเหนื่อย ปิยภัทรทำอ้อน แต่ก็แอบขยิบตา มนตรารู้ทันทีว่าคนเจ้าแผนการต้องการอะไร เฮ้ย บอกแล้วนะว่าไม่ต้องช่วย ไม่ฟังกันเลย นะคะ พัดเหนื่อยจัง มนตราขมวดคิ้ว ไม่ทันตั้งตัวสำหรับละครที่ต้องเล่น ในหัวคิดบทไม่ทัน ถ้าเหนื่อย คุณพัดสามารถไปพักในห้องส่วนตัวของคุณมดได้นะคะ มีเตียงให้คุณพัดนอนสบายกว่าโซฟานี้ มนุษย์น้ำแข็งดูจะใจร้อนเหมือนกันนะ ปิยภัทรยิ้มพราว แต่มันไม่มีตักนุ่มๆแบบนี้นี่คะคุณซัน แม้ใบหน้าของชยานันท์จะยังนิ่ง แต่ดวงตากลับฉายแสงไม่พอใจขึ้นมา มนตราขมวดคิ้ว เพราะหล่อนเพิ่งเห็นมนุษย์น้ำแข็ง แสดงท่าทางโกรธก็วันนี้แหละ แต่ช่างเป็นคนที่โกรธแล้วน่าแกล้งเสียจริง หน้านิ่งอย่างกับรูปปั้นน้ำแข็งแกะสลักไม่มีผิด